สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวย789 2ตัวล่างตัวตรงนะครับไม่ต้องกลับ งวดก่อนที่ให้ไว้เป็นชุดนี้นะครับวันที่17มกราคม วันที่17มกราคมนะครับรางวัลที่1ออก8 7 8 9 7 2ท้าย2ตัว02 2ตัวล่าง02ที่ให้ไว้ไม่มีนะครับ มีแต่12นะที่ใกล้เคียง ก็สุดหลุดนะครับยังเจาะไม่เข้านะครับสำหรับ เลข2ตัวล่างตรงๆ งวดวันที่1กุมภาพันธ์นะครับ2569ก็จะใช้เป็นสูตรใหม่ทั้ง2สูตร คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับ สูตรแรกนะครับเป็นสูตรหลัก10ล่าง จากสถิติย้อนหลังนะครับเข้าต่อเนื่องมาด้วยกัน10งวด สูตรที่เรานำมาใช้ก็คือ10ล่างบวก10ล่างบวกหน่วยล่าง บวก0บวก2บวก3บวก3บวก1 3หลักบวกกันนะครับตามด้วยเลขคงที่อีก5ตัว ก็จะได้มาด้วยกัน5เลขนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่2นะครับหรือว่าสูตรหลักหน่วยล่าง เข้ามาด้วยกัน10งวดนะครับสูตรนี้จากสถิติย้อนหลัง10บนบวกหน่วยบนบวก10ล่างบวก10ล่างบวกหน่วยล่าง บวก0บวก5บวก2บวก1สูตรนี้ก็ใช้5หลักบวกกันนะครับตามด้วยเลขคงที่5ตัว ก็จะได้มาด้วยกัน5เลขนะครับ นำทั้ง2สูตรนะครับมาจับคู่กันนะครับ ก็จะได้2ตัวล่างตรงๆ มาดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับหางวดวันที่2มกราคม2569ใช้ผลวันที่16ธันวาคมนะครับเป็นตัวตั้ง เอาที่1763895เลขท้าย2ตัว52 5บวก5บวก2รวมกันได้12นะครับก็ใช้เลข2นำ2ไว้บวกกับเลขคงที่2บวก0คงที่ได้2 2บวก2คงที่4 4บวก3คงที่7 7บวก3คงที่10นะครับใช้เลข0แล้วก็0นะครับบวกกับ1คงที่ได้1 2 4 7 0 1ต่อไปสูตรที่2 9บวก5บวก5บวก5บวก2 9บวก9 9บวก5นะพูดผิดนะครับ9บวก5ได้14 14บวก5 19 19บวก5 24 24บวก2ได้26ก็ใช้เลข6นะครับ6บวกกับ0คงที่ได้6 6บวก5คงที่11ใช้เลข1 1บวก2คงที่ได้3 3บวก1คงที่4แล้วก็4นะครับบวกกับ1คงที่ได้5 6 1 3 4ได้ครบแล้วนะครับทั้ง2สูตรนะครับก็มาจับคู่กันนะครับ แถวแรกก็จะเริ่มที่เลข2ตามด้วย เลข6เลข1เลข3เลข4เลข5นะครับ ก็จะได้เป็น2 6 2 1 2 3 2 4 2 5แถวต่อไปนะครับ4 6 4 1 4 3 4 4 4 5 7 6 7 1 7 3 7 4 7 5 06 01 03 04 05 16 11 13 14 แล้วก็ 15 นะครับ ครบแล้วนะครับ ทั้งหมดจะมีด้วยกัน 25 ชุด มีเลขเด่นก็มาเน้นได้ เลขดับก็มาตัดได้นะครับ ไปดูผลกันนะครับวันที่ 2 มกราคม วันที่ 1 8 3 7 7 0 6 เลขท้าย 2 ตัว 1 6 16 นะครับ 2 ตัวล่าง อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวอย่างงวดต่อไปนะครับ หาวันที่ 17 มกราคม 2569 ใช้ผลวันที่ 2 มกราคมเป็นตัวตั้ง รางวัลที่ 1 นะครับ 8 3 7 7 0 6 เลขท้าย 2 ตัว 1 6 1 บวก 1 บวก 6 รวมกันได้ 8 นะครับ 8 บวก 0 คงที่ได้ 8 8 บวก 2 คงที่ 10 ใช้เลข 0 0 บวก 3 คงที่ได้ 3 3 บวก 3 คงที่ 6 แล้วก็ 6 นะครับ บวกกับ 1 คงที่ได้ 7 8 0 3 6 7 ต่อไปสูตรที่ 2 0 บวก 6 บวก 1 บวก 1 บวก 6 6 บวก 1 7 7 บวก 1 8 8 บวก 6 14 ใช้เลข 4 นะครับ 4 ไปบวกกับเลขคงที่ 4 บวก 0 คงที่ได้ 4 4 บวก 5 คงที่ 9 9 บวก 2 คงที่ 11 ใช้เลข 1 บวก 1 คงที่ได้ 2 แล้วก็ 2 นะครับ บวกกับ 1 คงที่ได้ 3 4 9 1 2 3 ก็มาจับคู่กันนะครับ แถวแรกก็จะเป็น 8 4 8 9 8 1 8 2 8 3 ต่อไป 0 4 0 9 0 1 0 2 0 3 3 4 3 9 3 1 3 2 แล้วก็ 3 3 6 4 6 9 6 1 6 2 6 3 74 79 71 72แล้วก็73นะครับ ครบแล้วนะครับ25ชุด17มกราคม ผลนะครับรางวัลที่1ออก8 7 8 9 7 2เลขท้าย2ตัว02 02นะครับอยู่ตรงนี้ ถูกต้องนะครับ มาดูสถิติกันก่อนนะครับ งวดที่1ถึง8นะครับ ฝั่งซ้ายของสูตรที่1นะครับสูตรหลัก10ล่างฝั่งขวาของสูตรที่2สูตรหลักหน่วยล่าง งวดที่9กับ10มาหาวันที่1กุมภาพันธ์2569กันนะครับ งวดนี้ไม่เลื่อนแล้วนะครับ ใช้วันที่17มกราคมนะครับเป็นตัวตั้ง เอาวันที่1นะครับ878 972เลขท้าย2ตัว02 0บวก0บวก2ได้2นะครับ2บวก0คงที่2 2บวก2คงที่ได้4 4บวก3คงที่7แล้วก็7บวก3คงที่ได้10ใช้เลข0นะครับ0บวก1คงที่ได้1 2 4 7 0 1ต่อไปสูตรที่2 7บวก2บวก0บวก0บวก2 7บวก2ได้9 9บวก2 11ใช้เลข1 1บวก0คงที่ได้1 1บวก5คงที่6 6บวก2คงที่8 8บวก1คงที่9 9บวก1คงที่ได้10ใช้เลข0นะครับ1 6 8 9 0จับคู่กันนะครับ แถวแรก21 26 28 29 20 41 46 48 49 40 71 76 78 79 70 01 06 08 09 00 11 16 18 19 แล้วก็10นะครับ25ชุดด้วยกัน1 กุมภาพันธ์ สรุปนะครับ2ตัวล่างนะครับตรงๆไม่ต้องกลับนะครับประจำงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2569เรียงจากตัวเลขน้อยไปมากนะครับก็จะได้เป็นชุดนี้นะครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับ ทุกสูตรก็เป็นสูตรจากการคำนวณนะครับมีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณติดตามช่องเราไว้ได้นะครับอยากได้สูตรไหนก็คอมเมนต์กันไว้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ